เดี๋ยววันนี้จะมาอบรมเกี่ยวกับการให้ความรู้การหารายได้บนโลกออนไลน์นะคะ ตั้งแต่เที่ยงคืนมาจนถึงตอนนี้เก้าโมงห้าสิบยังไม่ได้ขายอะไรเลย แต่ตอนนี้มีเงินเข้ามาแล้วสามร้อยเก้าสิบเจ็ดบาท จากคลิปวิดีโอปักตะกร้าสินค้า ได้เงินเข้าบัญชีวันละ หนึ่งพัน บาทดีไหมคะ ดี พร้อมไหมคะ ไม่พร้อม
หนูชอบฟังตอน
ตอนไหนนะลูก
ตอนปสาม
เด้งเด้งกับเด้งเด้งอยู่ข้างหน้า เด้งเด้งกับเด้งให้มันเข้าท่า วันนี้นะคะเรามาอยู่ที่ราชบุรีค่ะ มาที่โรงเรียนอาชีวศึกษาดรุณา
ว่าราชบุรี
ช้าอ๋อ
เออ
ราชบุรี ก็ละอ่านราชบุรีมาตลอด แน่ใจหรือเปล่า ไปถามโทรถามครูลิลลี่
แน่ใจ
แน่ใจขนาดไหนกี่เปอร์เซ็นต์
แน่ใจร้อยเปอร์เซ็นต์ราชบุรี
จากใคร
เอ้าเพื่อนเป็นคนราชบุรีเยอะเขาอยู่นครปฐมมาก่อน
ราชบุรีนะคะ เดี๋ยววันนี้จะมาทำอบรมเกี่ยวกับการให้ความรู้การหารายได้บนโลกออนไลน์นะคะ ซึ่งก็มีการเปลี่ยนแปลงต่างๆ รวมถึงว่าการตลาดดิจิทัลเป็นยังไง วันนี้มาเจอน้องๆสองรอบเลยนะคะ รอบแรกก็คือน้องๆ ปวช ใช่ไหมคะอาจารย์
ใช่
ปวช
เป็นเด็กกว่าแล้วก็ปวสต่อ
แล้วก็ปวส นะคะ จะเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกันเลย ทีนี้เนี่ยตอนนี้พี่มองว่าทุกคนเนี่ยมีโอกาสเท่ากันหมดเลย น้องๆในห้องเนี้ยคือโอกาสของวัยของเรา ในการที่จะเริ่มทำอะไรก็ได้ เริ่มคิดอะไรก็ได้นะคะ พี่เห็นเลยว่าสิ่งที่ทุกคนเนี่ยทำได้เนี่ยคือการที่เริ่มทำเดี๋ยวนี้ กล้าที่จะผิด กล้าที่จะไม่ได้แล้ววันหนึ่งทุกคนก็ประสบความสำเร็จหมด สินค้าตำนานคืออะไร คือตอนนี้พี่นั่งสอนน้องๆอยู่อะค่ะ พี่ก็มีเงินเข้ามาใน TikTok สามร้อยเก้าสิบเจ็ด บาท ไม่ได้ขายเลย ตั้งแต่เที่ยงคืนมาจนถึงตอนนี้เก้าโมงห้าสิบยังไม่ได้ขายอะไรเลย แต่ตอนนี้มีเงินเข้ามาแล้วเก้าสามร้อยเก้าสิบเจ็ด บาท จากอะไร จากคลิปวิดีโอปักตะกร้าสินค้า น้องลงทุนแค่อะไร มือถือหนึ่งเครื่อง ตัวเรา ที่ชาร์จแบต และอาจจะตัวอย่างสินค้า หรือไปดาวน์โหลดภาพมาแปะในไลฟ์ก็ได้ นี่คือโลกอีกยุคหนึ่งที่สมัยพี่ตอนอายุเท่าน้องอะค่ะ มัธยมปลายอะ ที่ไม่ได้มีโอกาสแบบนี้นะคะ พี่จะต้องแบบว่าหอบตัวเองออกไปถ่ายโฆษณาถ่ายงานต่างๆ โดยที่อาจจะสูญเสียเวลาเรียนหรือเวลาอยู่กับเพื่อน แต่น้องๆเนี่ยในขณะที่น้องๆเรียนหนังสืออยู่อยู่กับเพื่อน หรือนั่งหลับอยู่อะเฮ้ย มันมีเงินเข้าได้นะ ถ้าเราเริ่มทำ
อ่ะจบไปแล้วนะคะกับการสอนน้องๆปวชน่ารักมากเลย เด็กน้อยมากเหมือนแบบเด็กมปลายเลยค่ะ แล้วก็จริงๆอ่ะน้องอ่ะไม่กล้าแสดงออกแต่ว่าถามก็ตอบอยู่นะจ๊ะทุกคนอ่ะเดี๋ยวเราจะไปต่อกันที่ปวชสองกันเลยค่ะ ไปกันเลย
ปักตะกร้าอย่างเดียว
ปักตะกร้าขายอะไรจ๊ะ
ขายอะไรคะ อ่าสินค้ายอดนิยมที่ต้องใช้ทุกวัน
ยาผมอย่างเดียวเออใช่ น้องผมเยอะ น้องผมเยอะ
อ่าใช้แล้วหมดไปนะ พี่ชีเป็นหนึ่งคนที่เริ่มมาจากการขายออฟไลน์มาก่อน แต่สิ่งที่พี่ชีทำมากกว่านั้นคือเปลี่ยนตัวเองจากการเป็นคนขายของมาเป็น entertain ได้วันละ หนึ่งพัน บาท ได้เงินเข้าบัญชีวันละ หนึ่งพัน บาทดีไหมคะ ดี
นี่นะคะกำลัง ท่องเนื้อเพลง <laughs> ท่องเนื้อเพลงกันอย่างขมักเขม้น Thailand Dance My Thailand เอ้ยมาเลย มามา มาเร็ว มาอยู่ด้วยกันเนี่ย มาอยู่ด้วยกันนี่ ออกมาเลย เป็นไงคะ พร้อมไหมคะ ไม่พร้อม พร้อมไหม พร้อมไหมอ่ะ พร้อมเห็นไหมพร้อมมาอยู่ใกล้ๆพร้อมมาอยู่ใกล้ๆมาเร็วมาเร็วอย่ามาอย่ามาอ่ะปรบมือให้เพื่อนหน่อย
อ่าเต็มที่เลยครับเต็มที่เต็มที่เลยครับ ถ่ายด้วยถ่ายด้วย
Thailand Dance My Thailand Dance My เออ อีกรอบนึง Thailand Dance My Thailand Dance My มัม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  โหสุดยอดตบมือให้ค่ะ โห อีกรอบนึงอีกรอบนึง ขอสูงๆหน่อยได้ไหมขอสูงๆหน่อยไหมเอามา Thailand ThailandDanSmile โอ้ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ สุดยอดอ่ะ สวัสดีค่ะ อ่ะ คือถ้าสมมติอย่างกรณีของน้องอ่ะ น้องมี TikTok Shop ด้วยใช่ป่ะคะ แต่เป็น TikTok Shop Affiliate ทีเนี้ยน้องอ่ะ กด set up ตรงนี้ก่อนวิธีการถอนเงินใน TikTok Shop ก่อนอันที่หนึ่งนะ จบไปแล้วนะคะกับการอบรมวันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะกลับบ้าน ไม่กลับบ้านก็คือไปซ้อมละครต่อค่ะ
นี่ซ้อมละครนี่ซ้อมเต้น
ค่ะ ไอ้ vlog หนึ่งวันที่แบบแน่นเวอร์เข้าใจยังเข้าใจยังคะคนดูว่ามันแน่นจริงๆมันแน่นจริงๆนะคะบ๊ายบายหญิง
แล้วเป็นนกเช้าที่ตื่นเร็วมาก
หญิงบ๊ายบาย
ชอบฟังเพลงนี้เนี่ยขอได้ไหมผู้ชายที่เธออะไร
เออ
จริงเหรอทำไมหนูรู้จักอะ
หนูชอบฟังตอน
ตอนไหนนะลูก
ตอนปสาม
แล้วตอนนี้ตอนนี้หนูอายุเท่าไหร่ สิบเก้า
เพลงเด้งๆไป
ไหนเต้นให้ดูหน่อยดีเด้งไงอะนิดนึงเด้งเบาๆแบบ soft ๆใช่ไหมพี่ออกเพลงใหม่แล้วติดตามด้วยได้ไหมอะ น้องเดี๋ยวมันจะมีเพลงช้าๆซึ้งๆด้วยนะเอาไป lip sync ด้วยนะคะ ต่อต้านไม่ได้ก็ต้องเข้าร่วมไหมหรือยังไงเอ่ยน้องน้องสาว เออนั่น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  ฮะ ตรงไหน อ่ะไหนเด้งเด้งกับเด้งเด้งอยู่ข้างหน้าเด้งเด้งกับเด้งให้มันเข้าท่าเด้งเด้งกับเด้งเด้งอยู่ข้างหน้าสันไว้เราใจอย่า เลิศฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องนี้ด้วยนะคะ GIFTSHI นะคะแล้วเดี๋ยวเอ้ย อะไรนะลูก
หมดแล้วน้อง
ลิปดีออ ในวิทยาลัยแต่ละที่ที่เราไปนะคะก็ไม่เหมือนกันอย่างว่าที่นี่เนี่ยก็จะมีความ ขี้อายเนาะอย่างที่เนี่ยจะมีความขี้อายแล้วก็
มาก เออ แต่แต่พอออกนอกห้อง
ก็คือเปรี้ยวซ่า
เอ อ
เฟี้ยวฟาวมากนะคะ
ก็คือในห้องในห้องจะเป็นอีกแบบ
เออแต่ว่าที่เนี่ยก็จะเป็นความแบบว่าไม่กล้าแสดงออกแต่ว่าถ้าสมมติว่าตั้งคำถามอะไรแล้วให้ตอบพร้อมๆกันน่ะจะตอบนะคะก็จริงๆแล้วอ่ะเหตุผลที่เรามาอบรม
ตอบ
ตามวิทยาลัยต่างๆอะค่ะส่วนหนึ่งก็คือว่าเราอะทำงานเกี่ยวกับอีคอมเมิร์ซแล้วเราก็ทำสังกัด creator เราก็หวังว่าการที่เรามาในแต่ละครั้งอะจะมีน้องๆที่อยากที่จะทำงานเกี่ยวกับเรื่อง Affiliate ทำงานที่จะเป็น Content Creator ทำคอนเทนต์อะไรอย่างเงี้ย ขึ้นมา
อืม
เผื่อว่ามีใครอยากทำจริงๆพวกเราก็พร้อมที่จะให้คำแนะนำเนาะ
ใช่
ให้คำแนะนำแล้วก็ เหมือนกับบอกบอกว่าเออทางที่น้องจะเดินไปแบบที่น้องไม่ต้องลองผิดลองถูกคืออะไรบ้างอะไรอย่างงี้นะคะ
อัปเดตให้ทันนะ
ใช่อัปเดตให้ทันนะคะแต่ว่าตอนนี้ก็คือไปละ บ๊ายบาย เดี๋ยวเจอกันใหม่ตอนซ้อมละครนะ